สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น Generate นะครับ ตอนนี้เริ่มก่อนนะ มือแรกก็มีเป็น Maxi ครับ มีตัวเริ่ม 2 ตัวนะ แล้วแต่เลือกว่าจะเล่นอะไรนะ เป็น Diviner แล้วก็ Lone Fire มีเฮล่าครับ แต่เฮล่ามือแรกไม่ค่อยได้ช่วยอะไรนะ แล้วก็มีชินิวครับ เอาไว้ช่วยให้พวกนี้สำเร็จมากขึ้นนะ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ ขั้นแรกครับเราก็ลงเป็น Lone Fire นะ เพราะเดี๋ยวเอาตัวพืชมาแปะ search field ก่อน มี field ก็ดีกว่า ทีวิวเลยครับ ตัวนี้เขาไม่ขัดอะไรนะ ก็เป็นตัวพืชครับ พืช search field เลย search เป็น field generate เหมือนเดิมนะ แล้วก็เซตชีนิ้วด้วยครับ เผื่อเขาตุกติกอะไรนะ จะได้มีใช้ แล้วก็ผ่านเลยครับ เดี๋ยวพอเขาจั่วปุ๊บเราก็มี1 negate นะ จั่วครับ สเปรย์ดำมาก่อนเลย1 negate แล้วก็สร้างโทเค็นครับ เขาเข้าไปเทเลยครับ เป็น e v i l y Mat นะ แต่ว่า e v i l y Mat ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเรามีเป็นตัวดำ negate ได้อยู่ ก็เดี๋ยว negate เลยโทเค็น2ตัวครับ negate ได้ก็ปลอดภัยเรียบร้อยดี ซ้ำอีกใบนะครับเหลือจะเชื่อครับ2ใบติดเลยนะ ตรงเนี้ยครับ เป็นจุดอ่อนที่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ แต่ว่าเคสพวกนี้มันก็มีไม่บ่อยหรอก โอกาสน้อยมากที่จะโดนแบบนี้นะ ก็ไอ Evenly Matched เนี่ยมันบอกว่า ถ้าเกิด control การ์ดมากกว่าใช่สามารถ remove การ์ดบนสนามให้เหลือเท่ากับการ์ดฝั่งข้ามครับ ก็คือปกติแล้วอ่ะเราก็จะ remove ทุกใบใช่ไหมเหลือฟรีเอาไว้เล่น แต่ว่าปัญหาคือมีโทเค็นครับ มันบอกว่า remove card from your field remove การ์ดบนสนามอ่ะ ซึ่งมัน remove token ไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกันนะ แต่ว่าอาจจะมีเหตุผลบางอย่างแหละที่บอกใน ruling นะ ก็คือโทเค็นอ่ะจะไม่โดน remove ครับ ก็คือ Evenly Matched เราจะ remove ทุกใบครับ ยกเว้นโทเค็น remove โทเค็นไม่ได้ ก็เหมือนว่าบังคับเรา remove ทุกอย่างเลยครับ field ก็ไม่เหลืออะไรก็ไม่เหลือนะ เหลือโทเค็นโง่ๆไว้ตัวหนึ่งก็ฟาดเคราะห์ไป เพราะจริงๆมันก็ไม่ค่อยมีใครที่จะโดน Evenly Matched ซ้ำ2ใบในตาเดียวกันหรอกนะ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ เพราะเรายังมีแม็กซี่กับ Diviner นะ ตัวที่โดนเป็นไหแอบครับ เปิด3เอา1ใบขึ้นมือ เปิด3เป็นไห เป็นไห แล้วก็เป็นนกครับ อันนี้เป็นเด็กนกนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้เอานก ไอกระจอกเทศขึ้นมือนะ เอาเป็นใบจั่วขึ้นมาแทน แปลว่ามือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวรอดูครับ ใช้เป็นไหนะ ลงไปอีกาครับ ไม่ใช่สิ นกอินทรีจริงๆถ้าเกิดมีนกอินทรีเขาน่าจะเอาไอ้นกนี่ขึ้นมือนะ เพราะนกอินทรีมัน search เพนกวินใช่ และนกกระจอกเทศก็ลงมารีมูฟการ์ดได้ใบหนึ่งก็รีมูฟอันนี้ก็ได้รีมูฟโลนไฟก็ได้ ก็ได้ลงปุ๊บ แล้วก็เรียกเป็นเพนกวินได้เลย แต่ว่าก็โชคดีของเราครับที่เขาไม่ได้เอานกกระจอกเทศขึ้นมานะ search ครับ search เป็นเพนกวินนะ แล้วก็เซต1ใบ deck นกมีการเซตด้วยนะ ที่ไม่ใช่แบบใบ normal ซ้ำไม่รู้คืออะไรนะ ก็เดี๋ยวว่าต่อครับ โจไปทานเซียนครับ ทานเซียนก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ว่าแม็กซี่เน่าไปละ เจอ deck นก ก็เดี๋ยวเราลงดีไวเดอร์ครับ เล่นเป็นบาลอนก็ได้ ลงเลย เอฟเฟกครับจัมโม โดยเขาเปิดเป็นอะไรเนี่ยฮาปี้เฟเธอร์สตอม ถ้าเกิด control มอนนกธาตุลม จนจบ turn negate effect มอนทุกตัว โอ้โหก็คือเหมือนเป็น skill เดนนั่นแหละ ต้อง control มอนนกทั้ง turn เลยทุกตัวเลย ก็ช่วยไม่ได้ครับ ตัวนี้ค่อนข้างลำบากนะ ก็เซตทาเซียนไปครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเขาลงใครสักคนลงมาเงี้ย แล้วเราเปิดใส่ปุ๊บ เขาก็จะ normal ซ้ำไม่ได้เพราะว่าโดน negate effect นะ ก็อาจจะรอดไปอีก turn หนึ่งก็เดี๋ยวถ้าเกิดตาหน้าเราจั่วเป็น vala เป็นหมวกแดงขึ้นมาก็อาจจะรอดนะ เข้าเถอะครับ เขาใช้เป็น ไหครับ ไหเปิด2นะ ตรงนี้เราใช้ทานเซียน negate ไอ้นกนี่ไปเลยก็ได้ เพื่อที่จะ negate ไหครับ แต่ว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ ถ้าเกิดเขามีนกอีกตัวหนึ่งอะแล้วเรา ไม่มีทานเซียนไว้หยุดอะตรงนั้นอาจจะแพ้เลย ตรงนี้ก็ต้อง ยอมไหมครับ เขาลงเป็นนกเล็กครับ ไม่รู้ว่าจั่วได้หรือมีอยู่แล้วนะ พอลงนกเล็กปุ๊บก็ทานเซียนครับใบเลยตามสูตร ใบทิ้งไปเลยครับ ทีนี้เขาก็จะไม่ได้ search ตัวเล็ก แล้วก็จะ normal ซ้ำไม่ได้ เราก็จะไม่ต้องเจอ เพนกวินตานี้ละ ไปเจอเพนกวินตาหน้าอาจจะดีกว่านะ ตอนนี้ด้วยความอะไรก็ไม่รู้ครับ ใช้เวท ช่องเดียวกันเลยนะ search นก ก็คือโดนทานเซ่ negate ไปครับ ก็เป็นปัญหาของเขาไม่เกี่ยวกับเราละ มือดีด้วยนะ มือมีนกด้วยอ่ะ แล้วเขาก็ยอมแพ้ไปครับ สงสัยจะเขินนะ เพราะว่าจริงๆอะบอร์ดเขายังไม่แพ้นะเขายังเล่นต่อจนเขาชนะได้ แต่ว่า อย่างนี้แหละครับ เล่นผิดมันก็น่าอายนิดหน่อยนะ ก็จะมานี้ครับสำหรับตานี้ เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list ของ deck นกเมื่อกี้นะครับ ก็ เป็นนกแล้วมีฟอสซิลไดนาด้วย สงสัยเพราะรูปปั้นลมโดนครับ ก็เลยใส่พวกนี้เข้ามาแทนนะ อาจจะปัญหาตรง search ไม่ได้ แต่ว่าจั่วหาเอาก็น่าจะได้แหละ ก็เดี๋ยวดู main deck ครับ ใบแรกดีดีโคนกเล็กครับ นกอินทรีนกกระจอกเทศ นกเงือก ฟอสซิลไดนาแล้วก็เป็น Dimension Shifter เป็นเอเปกครับ1ใบ แล้วก็ไลซ่า2เพนกวิน1ครับ โดนแบนนะ แล้วก็หีบทองโดน limit ไหแอบครับ2ใบ ไหมูตา deck 3นะ เพราะว่า deck มันไม่ใช้ตา deck อยู่แล้ว แล้วก็เป็น Dark Ruler ครับ เอาไว้ เคลียร์บอร์ดนะ เอาไว้แบบ negate ใบทั้งบอร์ดแล้วค่อยเล่น อันนี้คือ Jack in the Hand ก็เปิดมอนเลเวล1 3ตัว เอาขึ้นมือฝั่งข้าม1ใบ แล้วขึ้นมือเรา1ใบ ก็เหมือนเป็นใบ search นกนะ อันนี้ก็เป็นไหลวงครับ1ใบ field 1แล้วก็เป็นรอยแยก2ไอเวทเปลี่ยนมือกับ tribute การ์ดฝั่งข้ามของนก1ใบแล้วก็เป็นหนังสือหลับครับหนังสือหลับนี่ก็เก่งนะเวลาเล่นกับเด็กนกอ่ะมันเอาไว้หลบพวกทานเซียนได้หลบเวลเลอร์ก็ได้ อันนี้ก็เป็นใบ search นกแล้วก็ใบใบเมื่อตะกี้ครับใส่ใบเดียวก็ยังโดนนะ แต่ก็ใครจะว่าอะไรได้ครับไดเมทันไออีวิลิแมท2ใบยังโดนได้เลย แล้วก็ใบ normal ซ้ำนะเอกตาเล็กก็ไม่มีหน้าสำคัญนะก็จะประมาณนี้ครับสำหรับตาแรกเดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่2นะครับตาที่2ก็ เริ่มก่อนนะ เบอร์แรกครับเป็น Diviner นะอุระละ ลาวาโกเลมแล้วก็เป็น world legacy แล้วก็ Evenly Matched ก็ตานี้เล่นได้ท่าเดียวนะเป็น Diviner นะก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ ลง Diviner เลย เขาเปิด Maxi นะตรงนี้เราต้องเล่นนะเพราะว่ามอนเราเป็นมอนเล็กเราใช้อุระละครับ ขวาแม็กซี่เลย negate ได้ที่เราก็เล่นได้ปลอดโปร่งโล่งสบาย Diviner ครับโม่เป็นไทอาร์ตนะแล้วก็เดี๋ยวไทอาร์ตจะ tribute Diviner ขึ้นมา tribute เลยสเปย์ แล้วก็ Diviner ครับสเปย์1ดาวเป็น tuner ตรงนี้ยังไม่ต้อง synchro นะครับเพราะเดี๋ยวเราใช้ world legacy ชี้ไทอาร์ตครับแล้วก็สเปย์2ตัวออกมา ออกเป็นเฮล่ากับตัว negate นะ แล้วก็ synchro เลยครับ ออกเป็นบาลอนยืนบอร์ดนะ ตรงนี้ถ้าเกิดเราทำเป็นเครื่องบินเหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะซ้ำซากไปหน่อยนะแต่ตอนนี้ลอง เล่นตัวแก๊งมันดูบ้างครับ เอ็กซี่เลย เล่นเป็นเรวาทีนะ เพราะถ้าเกิดเขาตุกติกครับเราก็มี1 negate แล้วก็มีเรวาทีนที่ว่า ถอด2ไส้แล้วก็เอาการ์ดฝั่งข้าม2ใบมาเสียบเป็นไส้ได้ เข้าใจครับ ตัวนี้เขาใช้เป็น ฟาริสนะ ฟาริสทิ้งมือ1ใบครับและสเปรย์ตัวเองออกมาทิ้งเป็น ไอ้ ไดโบลิกกายด้วย ก็ถือว่า มือดีนะเนี่ย เอฟเฟกต์ฟาริสครับถ้าสเปรย์ท่านี้เอา ใครนะเพื่อนมันไหม เอาเพื่อนมัน วิชั่นฮีโร่ครับเอาเพื่อนมันมาเสียบเป็นข้างหลังได้มาแปะ แล้วก็ไอหมอนี่ อินคีสนี่บอกว่า สามารถ tribute ฮีโร่1ตัวแล้วก็สเปรย์มันขึ้นไม่ได้เมื่อสเปรย์สำเร็จจะได้สเปรย์ V Hero 1ตัวจาก deck ได้ก็ส่วนใหญ่จะสเปรย์เป็นไอตัว ไวออนมั้งที่สเปรย์ search fusion เอฟเฟกของไดบริกายครับรีมูฟตัวเองสเปรย์ตัวเองจาก deck ตรงนี้เขามี2ใบแล้วครับ เราก็ใช้เรวทีเลย tribute ครับ ตรงนี้เขามีชีนิ้วนะแต่ว่าเรามีบาลอนรอไปแล้วครับ เนี่ยครับมันเก่งน้อยไปหน่อยตรงนี้แหละถ้าโดนชีนิ้วตรงนี้มันก็จะ ไม่เหลืออะไรเลยนะ tribute ตัวเองไปแล้วด้วย เราใช้บาลอนนี้เก๋ครับ แล้วก็ตรงนี้เขารออยู่แล้วแหละ ที่จะเล่น V Hero ครับ เพราะถ้าเกิด V Hero ตัวนี้จะสเปรย์และโดนเรา negate เขาจะไปต่อไม่ได้นะ แต่ว่าไม่สำคัญครับ เพราะตรงนี้มันยัง chain กันอยู่นะ Tribute Diabolic Guy แล้วก็สเปรย์ขึ้นมาครับ ปาลอน negate ชี้นิ้วครับ แล้วก็เรวาทีน สเปรย์งู ตรงนี้ครับไอ อินคีเนี่ยมันจะยังไม่ได้สเปรย์เพื่อนนะ เพราะว่ามันยังอยู่ในขั้นตอน chain กำลังลงอยู่ครับ ยังลงไม่สำเร็จนะ งูเราลง chain สุดท้ายปุ๊บ แล้วก็เฟกงูครับ ดูเข้ามาเลย พอดูเสร็จปุ๊บ ไออินคีเนี่ยมันจะถือว่ายังลงไม่สำเร็จนะ เอฟเฟกต์สเปรย์เพื่อนก็จะยังไม่ได้ ตอนนี้เขาก็จะโล่งๆเลยครับ แต่ว่าเขายังไม่ได้ normal summon นะ normal เป็นตัวหอก หอกนี่มันจะเอา Destiny Hero จาก deck หลุมหรือริมูโซครับ ไปขึ้นหัว deck ได้นะ แล้วก็เขาก็จะเล่นเอฟเฟกของไอเนี่ยครับไดบริการในหลุมรีมูฟตัวมันเอง สเปรย์ตัวที่ยัดไปเมื่อกี้ออกมาได้ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะเรามีงูนะ นานๆทีจะได้โชว์ความเก่งของงู ตอนนี้เขาเอาไอตัวหอกเนี่ยครับโปะไดบริกายขึ้นหัว deck เมื่อกี้ เราใช้เฟกงูเลยครับ ถอดไส้ เสร็จปุ๊บให้ทั้งสองฝ่ายครับ ทั้งเราทั้งฝั่งข้ามจั่วคนละใบ แล้วก็เลือกมอนหนึ่งตัวครับมาเสียบเป็นไส้มัน ก็คือเขาโปะไดบริกายเมื่อกี้ครับ พอถอดไส้ปุ๊บเขาก็ต้องจั่วไดบริกาย และเขาก็ต้องเลือกแล้วครับว่า เขาจะเอาไอ้หอกนี่หรือว่าไดบริกายยัดเป็นไส้ตัวนี้ครับ พอเขาเอาใครสักคนมายัดเป็นไส้ครับ มอนเขาจะไม่พอเล่นต่อแล้ว เพราะว่าใบนี้ไม่ใช่มอนแน่ๆพอเขาเล่นมาเยอะขนาดนี้ ก็เดี๋ยวเราดูต่อครับนี่ครับถอดไส้จั่วคนละใบครับเราก็ยัดไปแล้วเขาเอาตัวหอกยัดให้เรานะ แปลว่าใบที่จั่วเนี่ยครับ ก็คือไดโบลิกาย และต่อให้ไดโบลิกายเนี่ยครับรีมูฟมันสเปรย์จาก deck ครับ ขึ้นมือแล้วก็ไม่มีความหมายละอ่ะเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ครับ จริงๆ งูมันก็เก่งนะ แต่ว่ามันจังหวะใช้มันค่อนข้างจะเฉพาะนิดนึง ถ้าเกิดได้ใช้ในจังหวะที่ถูกต้องอ่ะมันก็จะเก่งนะ แต่ถ้าเกิดเป็นจังหวะง่อยๆ มันก็จะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck ฮีโร่เมื่อกี้นะครับ ก็เป็น deck ฮีโร่ปกติครับ แต่ว่าใส่เป็น engine ของ b r i s t o l ด้วยนะ แล้วก็มีท่าน่าเกลียดมากมายครับ อย่างเช่นไอ้ตัวนี้ Dark Angel เหมือนจะมีท่าบางอย่างครับที่จะขึ้นสเปรย์ขึ้นฝั่งข้ามนะ แล้วพอมาอยู่บนสนามครับ จะไม่สามารถใช้เวทหรืออะไรได้เนี่ยแหละ ก็ค่อนข้างน่ารังเกียจนะ แล้วก็มีเป็นบูดีด้วย บูดีก็เป็น skill เดินได้แค่ฝั่งข้าม แล้วก็ดูดมอนฝั่งข้ามมาเพิ่มพลังได้ ที่เหลือก็จะเป็น engine ฮีโร่ปกติครับ ก็จะดู main deck นะครับ เป็น Dark Angel 1ครับ Maxi 3 Increase 2อุลาระ3ครับ หอก 1 แล้วก็เป็น Airman 2นี่ครับไวออน ตัวที่บอกเมื่อกี้ครับ ถ้า normal หรือสเปรย์สามารถโม่ฮีโร่1ตัวได้ ก็โม่เป็น Shadow Mist ครับ แล้วก็ search เป็นมาเชสหรืออะไรของเขาแหละ search ฮีโร่มั้ง ใบต่อไปก็เป็น Shadow Mist 2 Liquid 1ครับ แล้วก็ฟาริส2 ดับเบิลกาย2แมกนามัสลุยส์เวิร์มบาดเด็กแล้วก็เป็นฮอร์เนสเนออสครับ เอาไว้เพิ่มพลังนะ ตัวนี้เขาไม่ได้ใส่เป็นลูเบเลียนนะ ก็คือเล่นแค่ 3 ตัวนี้เอาไว้ช่วยแก้บอร์ด ถัดไปเป็นบูดีครับ ฟิวชั่น สุสานคนโง่ search นักรบ มิราเคิลเพราะมิราเคิลมัน search ได้จาก นี่ซันไลเซอร์ Hero อะไร3ครับ เป็น Destiny Fusion 2 นะ ก็เล่นเป็นเหมือนเดิมแหละ เล่นเป็น Phoenix Enforcer มาเช3ครับ ชีนิ้ว1แล้วก็เป็นดอปเลต2ทานเซียน2ครับ เอกตาเด็กก็เป็นฮีโร่นะ เป็น ดักรอ เป็นบาร์เอาไว้มาเชนจากธาตุลมนะ อันนี้เป็นดีฮีโร่แดนเจรัสซันไลเซอร์ เซโร่ทรินิตี้ เอ็กคิวดาโอ ฟินิกเอนฟอร์เซอร์ แล้วก็อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เหมือนจะเก่งนะ ตัวมันจะตีได้หลายๆทีเลยสักอย่าง และที่เหลือเป็นตัวพวกตัว run combo ครับ ก็จะมานี้ครับผมสำหรับ deck ฮีโร่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ